สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ เรื่องราวของเครดิตเงินเครดิตบูโรค่ะ ปัญหาต่างๆกับการบางคนบอกว่าไปค้ำประกันให้ไปกู้ร่วมต่างๆนะคะ ทุกวันจันทร์ของรายการลุงแจ่มออนแอร์ค่ะ เราจะมาไขปัญหาไขข้อข้องใจในเรื่องนี้นะคะ แขกรับเชิญของรายการเราในวันนี้ค่ะ พบกับคุณธริศศรีอรุโนไทยนะคะ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกำกับการปฏิบัติงานสมาชิก บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณธริศค่ะ
สวัสดีครับ
คุณธริศขออภัยค่ะ ก็พูดคุยกันไปก่อนหน้านี้ก่อนจะเข้ารายการเราคุยกันก่อนบอกว่าเดี๋ยวนี้ค่ะคนชอบทำตัวเองเนี่ยเข้าไปเกี่ยวกับหนี้เยอะบางทีจากเริ่มจุดเริ่มต้นเล็กๆ แค่กระเป๋าสวยจัง
ครับ
เดินไปเจ้านี้เดินไปตามห้างสรรพสินค้าได้นึงสมัครบัตรเครดิตฟรีค่ะ วันนี้สมัครเลยนะคะ พร้อมกระเป๋าแถม1ใบ พี่ไม่เป็นไร3 เดือน เดี๋ยวก็ถอนออกได้ไม่เป็นไรเนี่ยได้กระเป๋าแล้ว อย่างเงี้ยค่ะเยอะไหมคะที่โทรมาปรึกษา
เยอะครับมีแทบทุกห้างเลยครับ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลา ผู้หญิงสุภาพสตรีเนี่ยเห็นบูธที่มีกระเป๋าวางไว้สวยๆนะครับแล้วก็มีสมัครบัตรกดเงินสดก็ดีบัตรเครดิตก็ดีก็สนใจและโดนการชักจูงจากเซลล์บอกว่าพี่ไม่เป็นไรถือไว้ก่อน3เดือนพี่ได้กระเป๋าเดินทางไปใช้1ใบ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วพี่ก็ยกเลิกนะครับก็หลงกลส่วนใหญ่ก็สมัครหมดพี่แค่เซ็นแกรกเดียวเนี่ยกระเป๋าเดินทางพี่รับได้เลยครับ
อืม ค่ะ
และส่วนใหญ่กระเป๋าเดินทางก็เป็น ของที่ ทุกคนก็มีอยู่แล้วแต่ก็ยังอยากได้อีกนะครับมันมีแบบมีสไตล์ใหม่ๆนะครับก็ไปหลงกลในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็น
อืม
ไอ้สิ่งที่เราอยากจะใช้เงินหรือทำบัตรเครดิตเพราะว่าเหตุผลอื่นแต่ว่าอยากได้ของชำร่วยหรือของแถมอันนี้ครับก็ส่วนใหญ่ก็เข้าไปติดกับดักเขานะครับ
อืม ค่ะพอเข้าไปติดกับดักแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าเราได้กระเป๋ากลับมาแต่บางคนบอกว่า3 เดือนที่เขาบอกไปเนี่ย ลืมถอนออกมาค่ะก็ปล่อยไว้
จำนวนมากที่ว่าสมัครไปแล้วแล้วลืมแล้วก็ทิ้งบัตรไว้ไม่ได้ใช้ก็ผ่านไป1ปี2ปีบางที่ก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมรายปี
ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่ได้จ่ายแล้วก็ไม่มีทางเจ้าที่มาทวงมันก็จะสะสมกลายเป็นค่าธรรมเนียมรายปีค้างนะครับ
ค่ะ อืม
และกลายเป็นภาระเวลาจะไปขอกู้ซื้อคอนโดมิเนียมปรากฏว่าสถาบันการเงินที่จะให้สินเชื่อไม่เห็นว่ารายนี้เนี่ยมีบัตรเครดิต10ใบสินเชื่อบุคคล3บัญชีมีบ้านมีรถยนต์มีมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีบัตรอะไรที่ต่างๆที่ไม่ได้ใช้
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นวงเงินที่เขาถูกตั้งไว้แต่ไม่ได้ใช้มันก็กลายเป็นภาระหนี้เยอะแยะไปหมดนะครับถึงแม้ไม่ได้จ่ายก็จริง
อืม
ดังนั้นควรจะทำเท่าที่เราใช้นะครับ1ใบ2ใบหรือไม่เกิน3ใบก็น่าจะพอละ
อืมค่ะมีข้อแนะนำยังไงคะกับทุกคนที่มีบัตรเครดิตเพราะว่าบางคนเนี่ยพอมีบัตรเครดิตแล้วก็เริ่มลืมละเอ๊ะอันนี้จ่ายวันไหนอันนี้ต้องจ่ายหรือยังจ่ายไปแล้วหรือยังเอ๊ะฉันไปสมัครบัตรนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่บางคนยิ่งมากใบยิ่งสับสนแล้วก็ยิ่งมึนงงค่ะจะมีวิธีการจัดการบริหารกับคนที่มีบัตรเครดิตยังไงบ้างดีคะขอคำแนะนำ
นะครับ คืออันดับแรกเลยบัตรเครดิตเนี่ยควรจะมีจำนวนเท่าที่จำเป็นต้องใช้นะครับก็คือ 1 หรือ2ใบนะครับกำลังเหมาะสมนะครับกรณีที่ไม่ได้มีธุรกิจเยอะแยะนะครับ
ค่ะ อืม
ใช้จ่ายในการต้องรูดสินค้าเป็นจำนวนมากก็ใช้บัตรเครดิตเพราะบัตรเครดิตนี่คือ
ค่ะ
ทดลองจ่ายไปก่อนแล้วไปชำระคืนภายหลังนะครับไม่ใช่ไปเหมือนกับว่า
อืม
เราไปใช้ฟรีนะครับเพียงแต่ว่าเป็นการทดลองจ่ายแล้วก็เราก็ไปชำระคืนสถาบันการเงินดังนั้นเนี่ยมี
ค่ะ อืม ค่ะ
1-2 ใบเนี่ยน่าจะพอนะครับอะไรที่สามารถชำระเป็นเงินสดได้ก็ควรชำระเป็นเงินสดนอกจากสินค้าที่มีราคาสูงก็ชำระเป็นบัตรเครดิตแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมสังเกตเนี่ยไปซื้อของตามห้างสรรพสินค้านะครับ250
อืมค่ะ ค่ะ
บาทก็รูดบัตรนะครับเติมน้ำมัน350 บาทก็รูดบัตรนะครับทานอาหาร700ก็รูดบัตรทุกอย่างรูดบัตรหมดนะครับแล้วสุดท้ายพอสลิปที่เป็น
ค่ะ
อินวอยซ์แจ้งมาก็มีจำนวนรายการเยอะแยะไปหมดนะครับก็กลายเป็นภาระหนี้ที่เรามีหน้าที่ต้องไปจ่ายคืนภายในกำหนดเวลา
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
มีสายจากทางบ้านนะคะโทรเข้ามาสอบถามค่ะจากคุณวัชรินทร์ค่ะคุณวัชรินทร์สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะมีรบกวนอยากสอบถามนะคะเกี่ยวกับมีเคยค้างชำระบัตรเครดิตอะค่ะประมาณสักปีที่แล้วอะค่ะแต่ว่าอย่างตอนนี้ได้ปิดได้ไปติดต่อของบัตรเครดิตอะค่ะแล้วก็ปิดชำระไปแล้วคราวนี้จะมีไปทำบัตรใหม่อะค่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าในส่วนของตรงนี้นี่เราจะ
เชิญเลยค่ะ ค่ะ
ต้องทำอย่างไรบ้างอะคะ
อืม
ก็คือรายคุณวัชรินทร์เนี่ยก็คือเคยค้างบัตรเครดิตในปีที่แล้วนะครับชำระคืนไปแล้วปิดบัญชีคราวนี้ไปขอบัตรใหม่เนี่ย
ใช่ค่ะ ตอนนี้ค่ะตอนนี้ไปติดต่อ
ก็
ค่ะ
ปิดบัญชีไปแล้วค่ะ
ไม่ทราบว่าที่ค้างชำระนี่ค้างชำระกี่เดือนนะครับ
ก็ประมาณ6 เดือนนะคะ
6 เดือนนะครับ
ค่ะ
คือถ้าไปขอบัตรใหม่เนี่ยผู้ให้บัตรเครดิตรายใหม่ก็จะเห็นประวัติของคุณวัชรินทร์ว่าในอดีต6 เดือนเนี่ยเคยมีประวัติค้างชำระมาก่อนนะครับดังนั้นเนี่ย
แต่คือปิดแล้วใช่ปิดแล้วนะคะ
ถึงแม้ปิดแล้วก็ตามเนี่ยก็คือว่าเคยมีประวัตินะครับเคยมีประวัติค้างนะครับแต่ว่าปัจจุบันไม่ได้ค้างแล้วก็เป็นดุลยพินิจของสถาบันการเงินนั้นที่จะให้สินเชื่อหรือไม่นะครับ
ค่ะ
อืม
บางแห่งเนี่ยเขาอาจจะมองว่าในรอบ12
อ๋อ
เดือนเนี่ยถ้าเคยมีประวัติค้างชำระหนี้มาก่อนเนี่ยอาจจะไม่พิจารณาให้
อืม
ถือว่าไม่รักษาวินัยแต่บาง
อืม
ค่ะ
ที่ไม่สนใจแค่6 เดือนนะครับล่าสุดว่าคุณ
อ๋อ
มีภาระหนี้หรือคุณเคยค้างอยู่อีกหรือไม่ถ้าไม่มีก็อาจจะให้นะครับมันขึ้นอยู่นโยบายของผู้ให้บัตรเครดิตราย
ค่ะ
ค่ะ
นั้นๆว่าเขาดูประวัติแล้วเนี่ยนโยบายเขาเป็นอย่างไรนะครับบางที่ก็จะซีเรียสมากว่าถ้า12
อืม
เดือนเนี่ยแม้แต่ค้างเดือนเดียวเนี่ยเขาอาจจะไม่ให้แต่บางที่เขาไม่มองว่า3 เดือนล่าสุด6 เดือนล่าสุดเนี่ยถ้าปัจจุบันนี้ไม่ได้ค้างก็อาจจะพิจารณาสินเชื่อให้นะครับ
ค่ะเขาจะมีการถามเรื่องของเหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงค้างทำไมไม่ได้ชำระไปทิ้งค้างไว้ตั้ง6เดือนปกติจะถามไหมคะ
ค่ะ อืม
อาจจะถามหรือไม่ถามก็ได้แต่ถ้าเกิดเรามีเหตุผลที่เพียงพออธิบายช่วง6 เดือนเนี่ยเราอาจจะเกิดน้ำท่วมบ้านน้ำท่วมร้าน
ค่ะ
ค่ะ
ค้าแล้วเราไม่ได้ขายของไม่มีเงินไปชำระหนี้ก็
ค่ะ
อืม
อธิบายนะครับในช่วงเวลา
ค่ะ
ซึ่งเวลาที่อธิบายสถาบันการเงินเนี่ยที่บอกว่าน้ำท่วมเนี่ยมันต้องสอดคล้องทั้งสถานที่น้ำท่วมจริงไม่ใช่บอกว่าน้ำท่วมเนี่ยแต่อยู่ที่จังหวัดเลยซึ่งไม่ตรงกับข้อเท็จจริงหรือว่า
ค่ะ อืม
อืม
เวลาที่น้ำท่วมเนี่ยบอกว่าไปท่วมมกราถึงเดือนเมษาเนี่ยซึ่งไม่ใช่เวลาน้ำหลากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อา
การอธิบายก็ต้องให้สมเหตุสมผลหรือบอกว่าไม่
อืม
ค่ะ
อยู่ไปรักษาตัวที่ต่างประเทศ มีพาสปอร์ตนะครับมีหนังสือเดินทางวีซ่าบอกว่า
อืม
ช่วงระหว่างเวลาที่ไม่ได้จ่าย 6 เดือนเนี่ยผมอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับมันก็สอดคล้องกับเหตุผลที่อธิบาย
ค่ะ
อืม
ซึ่งสถาบันการเงินก็จะน่าจะรับฟังนะครับแต่ต้องให้มัน
ค่ะ
สมเหตุสมผล
แล้วค่ะแล้วนี้ข้อมูลที่เวลาเราไปยื่นนะคะที่เขาจะไม่เห็นแล้วนี่อีกนานไหมคะ
ค่ะเชิญค่ะคุณวัชรินทร์
ตัวที่เราปิดบัญชีไปแล้ว
ปิดบัญชีไปแล้วเนี่ยปกติเครดิตบูโรก็จะเก็บประวัติของผู้ใช้สินเชื่อไม่เกิน 3 ปี
ค่ะ
นะครับนับแต่ปิดบัญชีนะครับก็แสดงไว้นะครับหลังจากปิดบัญชีข้อมูลทุกอย่างก็จะหายไปนะครับ
อ๋อค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ ใช่
ครบถ้วนนะคะคุณวัชรินทร์คะ
ค่ะ ขอบค่ะขอบพระคุณมากเลย
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณมากครับคุณ
ค่ะ
ะ
วัชรินทร์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้จะเกิดขึ้นกรณีที่บางคนบอกว่าตัวเองเคยเป็นค้างชำระบัตรเครดิตไว้ลืมไปชำระบ้างละหรือว่าอาจจะติดธุระอะไรบ้างละไม่ได้ชำระแล้วพี่อยากจะเกิดบัตรเครดิตใหม่ขึ้นมา
ครับ
อันนี้มีมาเยอะไหมคะสอบถามมาทางนี้
ก็มีมาพอสมควรนะครับเข้าใจว่าส่วนใหญ่คือคิดว่าชำระบัตรเครดิตไปแล้วปิดบัญชีไปแล้วเนี่ยน่าจะลบข้อมูลทิ้งหมดเลย
ค่ะ
กลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นคลีนก็คือไม่มีอะไรเลยในประวัติแล้วก็ไปยื่นใหม่ก็เหมือนคนปกติแต่ว่าตามกฎหมายข้อมูลเครดิตเนี่ยจำเป็นจะต้องเก็บข้อมูลแม้ว่าปิดบัญชีไปแล้วไม่ได้ใช้บัญชีไปแล้วเนี่ยเพื่อให้อยู่ในระบบ
อืม ค่ะ
ให้ผู้ให้สินเชื่อรายใหม่เข้าไปดูว่าคนคนนี้เนี่ยในอดีตเนี่ยเคยกู้ที่ไหน
ค่ะ
การชำระหนี้มีประวัติเป็นอย่างไร
อืม ค่ะ
ชำระปกติหรือเคยค้างนะครับคราวนี้รายใหม่ก็เห็นปุ๊บถ้าเกิดว่าในช่วงเวลา3-6
อืม
เดือนเนี่ยคือชำระปกติเลยการเข้าถึงสินเชื่อก็ง่ายเพราะถือว่าคนนี้รักษาวินัยรักษาสัญญาแต่บางรายเนี่ยชำระบ้างไม่ชำระบ้างแต่การไม่ชำระถ้ามีเหตุผลที่บายธนาคารหรือสถาบันการเงินเนี่ยก็รับฟังได้เช่นเกิดน้ำท่วมเจ็บป่วยต้องไปรักษาตัวเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยก็ต้องอธิบายเหตุผลแต่บางที่เนี่ยก็ไม่ถามนะครับแล้วก็ทางผู้กู้เองก็ไม่ตอบ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ถูกตีความว่าคนนี้ไม่มีวินัยในการชำระหนี้คือถึงกำหนดก็ไม่จ่ายค้างไปเรื่อยๆดังนั้นการมาขอกู้ใหม่เนี่ยรายใหม่เห็นว่ากับรายเก่าก็ไม่จ่ายเนี่ยรายใหม่ก็จะลังเลที่จะให้เพราะถือว่าที่ผ่านมาประวัติก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าคุณชำระหนี้ไม่ตรงตามเวลาที่กำหนด
ค่ะ อา อืม แล้วกับกรณีการหนึ่งถามเผื่อไว้ค่ะบางคนเจอปัญหานี้ลืมจ่ายจ่ายช้าไป3-4วันอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เป็นประเด็น
แล้วมาจ่ายไม่เป็นประเด็นเลย
ครับครับคือถ้าจ่ายช้าเพราะลืมจ่าย3วัน5วัน7วันเนี่ยไม่ถูกบันทึกว่าเป็นประวัติที่ค้างชำระนะครับยังปกติอยู่นะครับตราบใดที่จะถือว่าบันทึกเป็นประวัติค้างชำระนี้ต้อง90วันขึ้นไป
อืม อืม
นะครับก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆกับหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ก็คือ 3เดือนไปแล้วเนี่ยจะถูกบันทึกว่าค้างชำระแต่ถ้าเกิดลืมจ่าย10วัน7วัน8วันเนี่ยยังถือว่าอยู่ในข่ายการชำระหนี้ปกติอยู่
ค่ะ อืม อืม
นะครับไม่มีผลกระทบกับประวัติอะไรเลยนะครับ
ค่ะเพราะเคยเจอมาค่ะลืมจ่ายไปแค่4วันเครดิตการ์ดเดือนนั้นเนี่ยประมาณไม่กี่หมื่น 20,000
ครับ แต่ลืมจ่ายเนี่ยไม่ถูกบันทึกในประวัติ
โดนไป 500นะคะ
แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของค่าติดตามทวงถามมีดอกเบี้ยล่าช้านะครับอาจจะถูกเจ้าหน้าที่โทรมาทวงถามนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้
อา ค่ะ อันนี้ไม่มีโทรทวงถามเลยค่ะแล้วก็หายไปเลยแต่ว่าโดนไป500บาทเพราะลืมเอง
ครับ แต่โดนดอกเบี้ยชำระล่าช้าแน่นอนนะครับบางที่ก็มีเรื่องของค่าติดตามทวงถามหนี้ด้วยนะครับโทรมาอาจจะครั้งหนึ่งคิดเรา100บาทหรือกรณีเป็น
ค่ะ อืม
SMS อาจจะครั้งหนึ่ง50
ค่ะ
บาทอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับจะคิดไปกับคนที่ไม่จ่ายนะครับ
อืมค่ะ อืมมากันที่อีกสายหนึ่งนะคะจากคุณปานศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณปานศักดิ์คะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับจะสอบถามหน่อยนะครับคือผมเนี่ย ได้คุยกับพวกกลุ่มเพื่อนนะครับว่าเขาจะซื้อบ้านซื้อรถกันเขาไปตรวจเครดิตบูโรครับ
ค่ะ
คือผมไม่เข้าใจว่าเขาตรวจไปเพื่ออะไรแล้วตรวจที่ไหนอะไรยังไงบ้างอะครับคือผมไม่มีความรู้ด้านนี้เลย
อืมค่ะ
ครับ คือการตรวจข้อมูลเครดิตเนี่ยเป็นการตรวจข้อมูลของตัวเองนะครับซึ่งปกติเราไปกู้เงินเนี่ยธนาคารที่จะให้กู้เนี่ยเขาจะเห็นประวัติของเราว่าเราเนี่ยมีภาระมีสินเชื่อที่ไหนอย่างไรชำระหนี้เป็นอย่างไรแต่ในแง่ตัวเราเราไม่เคยรู้หรืออาจจะจำไม่ได้ดังนั้นเนี่ย วิธีแนะนำของ ผู้ที่สอบถามคือว่าก่อนจะไป ซื้อรถยนต์นะครับซื้อบ้านซื้อคอนโดเนี่ยควรจะตรวจสอบประวัติตัวเองก่อนว่าตัวเองปัจจุบันนี้เนี่ยมีบัญชีสินเชื่อกี่บัญชี
ค่ะ
ภาระหนี้โดยรวมทั้งหมดนี่มีเท่าไหร่นะครับถ้าเราจะกู้ซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อรถเนี่ยเราผ่อนไหวไหมนะครับรายได้เรา 100% เนี่ยเราหัก 40% ที่จะเป็นการใช้สินเชื่อชำระหนี้เนี่ยเราไหวไหม 40% นะครับมันพอหรือ
อืม
อ๋อ
เปล่าไม่ใช่พอไปหักหนี้เก่าแล้วครับบวกกับหนี้ใหม่มันอาจจะเกินกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ประจำเดือนเนี่ยมันอาจจะเป็นความสุ่มเสี่ยงในการที่ชำระไม่ไหวนะครับการ
ค่ะ
อ๋อครับ
ตรวจสอบข้อมูลเนี่ยเป็นการตรวจสอบว่า1เรามีความพร้อมแค่ไหนที่เราจะไป ก่อหนี้หรือไปขอสินเชื่อ
ค่ะ
2 มันมีบัญชีแปลกปลอมที่อาศัยชื่อเราเนี่ยไปกู้เงินหรือเปล่านะครับซึ่งปรากฏข่าวอยู่ตามหน้าหนังสือพิมพ์เป็นประจำนะครับอันที่
อ่าครับ
3 คือเกิดเรามีอะไรที่ลืมและค้างเราจะได้เอาสิ่งเหล่านี้อธิบายให้กับสถาบันการเงินฟังว่าที่เราลืมจ่ายเมื่อเดือนนู้นเดือนนี้เนี่ยเพราะเหตุอะไร
อืม
นะครับเหล่านี้คือเป็นการเรียกรู้เขารู้เรานะครับรู้ข้อมูลตัวเองแล้วก็สามารถจะอธิบายกับแบงค์ได้เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเราไปกู้เงินเนี่ยแบงค์จะรู้เราแต่เราไม่ค่อยรู้แบงค์เราน้อยเรารู้แบงค์นี้เนี่ยเขามีนโยบายอย่างไรแล้วก็ถ้าเกิดมีประวัติค้างในรอบ6เดือนรอบ12เดือนเนี่ยเขาอาจจะไม่พิจารณาให้นะครับถ้าเรามีอะไรที่มันไม่เรียบร้อยเราก็ไปชำระเสียให้มันครบถ้วนนะครับไม่มีภาระที่มันค้างอยู่ก็จะทำให้ประวัติเราเนี่ยเรียบร้อยการขอก็จะง่ายแล้วก็ทำให้มันมีโอกาสเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับก็คือ
คุณปานศักดิ์นี่เตรียมตัวจะไปกู้เงินหรือว่าขอสินเชื่อด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อคือ ยังไม่แน่ครับคือผมมาคุยกับพวกเพื่อนๆในกลุ่มอะครับคือเขาอะซื้อกู้ซื้อบ้านซื้อรถกันอะไรเงี้ยแต่คือผมไม่เคยผมก็เลยไม่เข้าใจว่า
ค่ะ
มันตรวจเพื่ออะไรอะไรยังไงตรวจที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
ครับสถานที่ตรวจ
อะครับก็เลยไม่ค่อยเข้าใจผมเพราะไม่เคยทำ
ในกรุงเทพ นะครับที่เครดิตบูโรให้บริการเนี่ยมีอยู่4แห่งนะครับก็คือที่
ค่ะ
ครับ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์สำนักงานใหญ่นะครับชั้น2นะครับเปิดเวลาทำการปกติจันทร์ถึงศุกร์นะครับอันที่2ก็คือที่หน้านิคมอุตสาหกรรมนวนครนะครับห้าง
อ๋อครับ
JV New ชั้น1นะครับก็เปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่ 10 โมงถึงประมาณ6 โมงเย็นถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันที่3ก็คือที่สถานีรถไฟฟ้าศาลาแดงนะครับเปิดตั้งแต่9
ครับ
โมง 6 โมงเย็น
การแดง
นะครับก็สะดวกสำหรับคนที่เดินทางโดยรถไฟฟ้า
ค่ะ
BTS หรือ MRT นะครับอีกแห่งหนึ่งก็คือที่อาคาร
ครับ
Glass House สุขุมวิท 25 ชั้นใต้ดินอันนั้นเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลาทำการปกติ
ค่ะ
ถ้าไม่สะดวกอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถไปยื่นผ่านเคาน์เตอร์ของธนาคารธนชาตนะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับหรือไปยื่นผ่านตู้ ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงไทยนะครับถ้าเกิดใช้มือถือเป็นพวก แอปพลิเคชันในการทำพวก internet banking ก็สามารถไปยื่นผ่านธนาคารกรุงศรี
อืม
นะครับซึ่งให้บริการนะครับรวมทั้งกรุง
ค่ะ
มือถือก็ใช้ได้ด้วย
ไทยด้วย ครับครับแต่ต้องไปจดทะเบียนกับทางออนไลน์กับธนาคารนั้นๆก่อนจึงจะใช้บริการได้นะครับ
ค่ะ